สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ เอ้ามาครับ วันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามาฟังเสียงนะฮะ Big M หัวเดียว ที่ผมซื้อมาจากที่ผมประมูลมาจากเพชรบูรณ์อ่ะปศุสัตว์อ่ะจำได้ไหม นี่ครับคันที่จอด โอ้ยดูฟังเสียงดิ เดี๋ยวครับ ดูครับช่างบางขับออกมาแล้ว นี่ครับ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยังไม่ได้เช็คน้ำมันเฟืองท้ายนะ แค่เอามาทำให้มันติดขับได้เฉยๆในตอนนี้นะครับ นี่ครับ ช่างบางถอยมาแฉะจังหมดฝนนี่แหละผมจะเทปูน <laughs> เดี๋ยวช่างบางกลับรถครับมาวันนี้ผมจะรีวิว2คันนะ มีหัวเดี่ยวกับ4ประตู คัน4ประตู ก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากสวยมากเครื่องกริปนะครับเดี๋ยวมาเล่าเรื่องคันนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ราคาเปิด ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมาแล้วครับ ป๊าบ เข้าไร่เข้าสวน ผมว่ารถน่าจะวิ่งได้ไม่เยอะอะฮะ น่าจะวิ่งได้ไม่เยอะนะคันนี้นะ มาดูกันครับ มาดูโอ้เสียงเครื่องเงียบฟิบเลย มาดู บังเปิดฝากระโปรงไว้ ยังไม่ได้ขัดล้างทำความสะอาดข้างในเลย <laughs> แต่ผมเอามาให้ดูว่าเขา มันติดได้ขับได้แล้วอ่ะก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดข้างในเอาดูนะ ก่อนที่ จะส่งงานเนี่ยก็คือจะทำความสะอาดพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยบังเลยบอกว่า บังบอกว่ากลัวผมไม่อยู่ถ่ายคลิปไว้หน่อยถ้าผมไม่อยู่แล้วจะไม่ได้ถ่ายคลิปอีก <laughs> ดูเครื่องครับ สุดๆเครื่องอ่ะ เครื่องแน่นฟิบเลยนะฮะ รถค่อนข้างที่จะดูดีนะแล้วก็ราคาก็ ไม่เท่าไหร่นะราคาที่ผมจะขายอ่ะแล้วมาดูรอบคันก่อนเนาะเบื้องต้นเนาะเบื้องต้นดูรอบคันนะฮะ ที่ประมูลมาจากปศุสัตว์เพชรบูรณ์วันนั้นนะครับ ชัดซี ไม่มีปัญหาครับดูดีครับชัดซีนะฮะ กระบะหลังครับอ้าวนี่ครับแบบนี้ ถือว่าดูดีเลยไม่ผุนะฮะกระบะหลัง ชุดท้ายนะครับค่อนข้างที่จะดูดีนะคันนี้นะฮะ ดูดีเลยล่ะ ดูดีเลยอ๋อกระจกหลังตัวนี้ไม่มีเดี๋ยวผมใส่ให้นะฮะ เดี๋ยวผมใส่ให้ครับกระจกหลังนี่ใส่ให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะขอให้ FC เราพี่น้องเราเชื่อใจนะครับถ้าผมพูดคำไหนคำนั้นครับไม่ต้องห่วง เอกสารชุดโอนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะตอนนี้เอกสารอยู่ในมือผมแล้วเขาส่งมาแล้วนะ ลูกค้ามารับรถเอาเอกสารกลับบ้านได้เลยนะฮะอู้เครื่องดีจัง เครื่องดีสุดเลย นะฮะ คันนี้ นี่ครับดูบัง เดี๋ยวถอย แล้วก็หันหน้าออกนะเอาไว้ถ่ายปกพร้อมกันกับคันนั้นนี่ครับเครื่องดีดีเกียร์เป็นยังไงบัง
เดี๋ยวโอเคเขาง่าย
เกียร์เขาไง
เขาง่ายลงแบบ บ่มีหลวมบ่มีหยัง
ไอเดี๋ยวเจ้าล่างทำความสะอาดขัดถูให้มันดูดีนะ
ครับผม
กระจังหน้าครบเนี่ยก็คือเอามาทำให้ดูว่าคันนี้มันติดได้ขับได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูบัง ถอยเข้าไปไว้ในนั่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวถอยเข้าซอกก่อนนะครับถอยเข้าที่เก็บก่อนเอาดูเนี่ยเกียร์เข้าง่ายครับ พวงมาลัยก็ค่อนข้างที่จะนิ่มอยู่นะเอาดูครับ ระบบเบรกก็คือที่แรกเบรกมันติดมันจอดนานอ่ะ บังก็จัดการเรื่องเบรกเรื่องอะไรเรียบร้อยพอดีผมเพิ่งเข้ามาร้านนะวันนี้ไม่ได้ออกไปซื้อรถแต่กำลังจะออกไปซื้อรถอ่ะ พอผมเข้ามาปุ๊บบังช่างบังก็เลยบอกว่า ให้ผมมาถ่ายคลิปไว้หน่อยเดี๋ยวผมไม่อยู่เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคลิปอีก <laughs> ผมก็จะล้างทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับล้างอัดฉีดอะ ภายในขัดทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะฮะจะทำใหม่หมดนะครับไม่ใช่สภาพนี้นะ อันนี้ แฟบพอแล้วตรงนี้แหละนี่ครับเห็นไหม แต่รถตู้คันนู้นขายแล้วนะครับช่างทอนกำลัง เช็ดทำความสะอาดนะฮะเอ้านี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ้าเดี๋ยวให้ช่างบางไปเอา4ประตูมาอีกคันหนึ่งแล้วเรามาเล่าให้กันฟังในคลิปเดียวกันเลยนะฮะ ว่าราคามันเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นะครับ ไปช่างบางนั่นๆ4ประตูคันนั้นเห็นไหมครับอยู่ข้างในช่างบางไปเอามานะฮะ เอามาครับมาดูคันนี้นะฮะ ผมประมูลให้พี่สาวประมูลให้มาจากจังหวัด แพร่นะครับ รถกิฟนะครับค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะฮะใครได้คันนี้ไป ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับรถนั่ง4ประตูนะฮะมาดูครับ เอามาดูคันนี้นะ ช่างบางถอยออกมาแล้วครับ ลูกค้าเข้า รถสวยๆผมชอบคันนี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบ ภาษาชาวบ้านเราก็คือหน้าโง่จอโค้งเนาะใครที่ชอบลักษณะเหมือน บิ๊กเอ็มหน้าโง่จอโค้งอะไรครับครับสวัสดีครับผม
ดูเครื่อง NV ครับพี่
NV
เออ
รถ NV ผมมีเขาตัดไปหรือยังเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้ช่างบางจอดรถเดี๋ยวคุยกับช่างบางนะฮะเอาเฉพาะเครื่องมันใช่ไหมพี่
เอออยากจะดูสภาพดีๆหน่อยเครื่องดีหน่อยจะไปยกใส่เลย
อ๋อเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า
ครับผม
เดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวให้ช่างบางยกรถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยพวงมาลัยก็เป็น power มันครบจบอ่ะคันนี้นะฮะ หน้าโง่จอโค้งพวงมาลัย power เครื่องฝาแดงเครื่องดีด้วยนะฮะ คันนี้ก็คือตอนนี้ออปชั่นพิเศษ สำหรับทางร้านเรานะครับก็มี นะฮะสำหรับทางร้านเรามีเปลี่ยน น้ำมันเครื่องเช็คเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีนะครับ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ช่างบางขับเข้ามาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมคุย กับลูกค้าแป๊บเดียวนะครับ มาจอดนี่ก่อน ตอนนี้ผมก็ทำเป็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับก็เป็นออปชั่นพิเศษสำหรับ ต่อไปนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าในแต่ละคนก็ถามผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หรือยังก็สมมุติ อันนี้ไปก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทีนี้นะครับผมได้ช่างมาแล้วนะครับ ช่างช่วงล่างช่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรให้เขามาเช็คให้ปกติเรียบร้อยนะฮะทีนี้ เดี๋ยวให้ช่างวางจอดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเดี๋ยวคุยลูกค้าแป๊บเดียวครับมาต่อครับพอดีคุยกับลูกค้าเมื่อกี้เสร็จแล้วนะฮะ เขามาหาหัวฉีดแต่ผมมีคาบู <laughs> เครื่องนิสสัน NV นะครับ เอามาครับ โอ้ยเสียงเครื่องพ่อแม่พี่น้อง บางบอกผมว่าแอร์เย็นด้วยนะคันนี้นะ นี่นะผมจะเล่าให้ฟังนะ Big M ฝาแดง BD 25ฝาแดงตัวนิยมด้วยนะหน้าโง่จอโค้งแอร์เย็นปีเกิดสูงตัวเนี้ยปีเกิดสูงนะผมจะบอกให้เลยนะฮะ แล้วก็องค์ประกอบมันครบอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรเดี๋ยวผมเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้เอาไปใช้ยาวๆไปเลยครับก็จะมีหน่อยที่ลูกค้าจะต้องได้ทำก็คือสติกเกอร์นี่แหละครับ <laughs> หน่วยบริการเคลื่อนที่เห็นไหมครับ ให้บริการความรู้ทางวิชาการและช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวนะฮะเห็นไหมเนี่ย ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์วิจัยใกล้บ้านท่านเห็นไหมครับ มาดูพวงมาลัย power มันครบอ่ะคันนี้ เครื่องดีชัสซีสวยองค์ประกอบเด่นแค่นี้ก็พอแล้วครับสำหรับรถนะฮะ มาแล้วครับ รายละเอียดต่างๆผมเช็คให้นะฮะมา ใช้ได้อีกยาวๆครับคันนี้ ถอย ป้า โอเคครับเรามาดูรถกันนะฮะ อันดับแรกมาดูฝาท้ายสีด้านนอกคงไม่ต้องดูดูฝาท้ายภายในนะ ใช้ไปจนลืมครับบางเปิดเครื่องมาเลยเปิดเครื่องเดี๋ยวไปดูเครื่อง ใช้ไปจนลืมนะ FC เราพี่น้องเรา ดูหลังคาครับดูชาย มุมหลังคาอะไรต่างๆครับดูภายใน นี่คือภายในเอาแอร์เย็นจริงๆครับแอร์เย็นเฉียบเลยครับโอ้ เบาะก็สวย อะไรก็สวยรถวิ่งได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันแอร์เย็นครับแอร์เย็นจริงนะฮะแอร์เย็นแอร์เย็นนะฮะ แอร์ยังเย็นๆอยู่เลย เนี่ยเห็นไหมครับประตูเอาปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย เอามาดูข้างในครับทีนี้ ฝั่งด้านหน้า กระจกมือหมุนเรียบร้อยครับ เนี่ยครับก็มีตำหนิหน่อยฮะคอนโซลก็มีตำหนิแตกหน่อยนะครับตรงนี้สำหรับ FC เราพี่น้องเราก็ไปซื้อผ้าปูก็จบแล้วนะฮะ แอร์เย็นครับแอร์เย็นแอร์เย็น มีวิทยุด้วย น่าจะมีเทปด้วยมั้งเนี่ย รถวิ่ง 330,000 กิโลนะครับ 338,806 กิโลเห็นไหมครับ 300,000 กว่าเอาง่ายๆเลยนี่ นี่ครับ300,000 กว่านะรถวิ่งนะ ถือว่ายังไม่เยอะนะสำหรับรถอายุขนาดนี้นะครับรุ่นแบบนี้นะครับ เนี่ยประตูนะฮะดู เครื่องแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย เครื่องแน่นมากเดี๋ยวผมให้ช่างบางตั้งคันเร่งให้มันต่ำกว่านี้ผมว่าคันเร่งมันยัง อ๋อเขาตั้งรับคอมแอร์ลืมเขาตั้งรับคอมแอร์นะครับ เขาตั้งรับคอมแอร์ลืมไปอ่ะโอเคเนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับ พวงมาลัยก็เป็น power นะฮะพวงมาลัยเป็น power เสร็จสับเรียบร้อยพวงมาลัยเป็น power อ่ะพวงมาลัย power แอร์เย็น เครื่องดีแท็กซี่สวยภายในเด่น นะครับ ราคาที่ผมจะเปิด มันก็ไม่แพงด้วยอ่ะ แล้วก็นี่เราดูเดี๋ยวบางเดี๋ยว ดูชาย ข้างในครับ ดูนะฮะ เดี๋ยวจะพาดูช้าๆ จะพาดูช้าๆนะครับแบบไม่ต้องรีบนะ นี่ก็พอได้นะใช้แทบจนลืมนู่นแหละนะฮะ เอามาดูฝั่งนี้เรายังไม่ได้เปิดประตูดูฝั่งนี้เลย ดูครับ ค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะนะฮะดู ก็แบบไม่ง่ายเลยใช้ไปจนลืมครับพวงมาลัยก็ power เหมือนที่ผมบอกนะฮะ ดูครับ เนี่ย ปิดกรึบกรึบ ครับ ว้ายจิ้งจกเล็กตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ขอบในโอ้แอร์เย็นครับแอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็นก็คุ้มละ FC เราพี่น้องเรามาขับกลับได้เลยเอาดูครับ อ่ะบัง เดี๋ยวบังยืนตรงนี้เดี๋ยวถ่ายมานู่นมันก็จะได้2 คัน เดี๋ยวบังยืนตรงนี้ <laughs> จัดมุมที่จะถ่ายปกแล้วนะเนี่ย <laughs> เอาทีเดียวพร้อมกันเดี๋ยวดูมุมที่จะถ่ายปกก่อน
เอาทีเดียวครบกันเลย
<laughs> เดี๋ยวบัง ไม่ได้ว่ะบัง เบียดเบียดชิดๆมาหน่อยมันถึงจะได้ <laughs> ดูครับจัดมุมถ่ายปกอ้าวโอเคผมจะเปิดราคาแล้วนะ คันหัวเดียวนะ 65,000 บาทนะฮะ คันหัวเดียวนี่ 65,000 บาทนะ Big M ฝาแดงนะครับ ใช้ยาวๆไปเลยนะฮะเป็นรถประมูล 65,000 บาทเนี่ยช่างทอนกำลังทำความสะอาดรถตู้คันนี้รอส่งลูกค้ารถตู้คันนั้นแสนต้นๆเองนะครับFC เราทางสหรัฐอเมริกานะครับ FC อยู่สหรัฐแต่ว่าจะซื้อให้ไปส่งที่ ชะอำนะครับ ซื้อให้ไปส่งน้องชายที่ชะอำนะครับ ก็คนส่งผมได้ไปเที่ยวทะเลอีกแล้วในบางลองดิ
เอามุมนี้ดิ
ได้โอเค แล้วคันนี้นะครับ
ทีเดียวสองคันเลย
คันนี้ 65,000 นะ ส่วนคันนี้ 85,000 85,000 บาทคันนี้ 85,000 คันนั้น 65,000 อ้าวดูดิรถอยู่กับผมอ่ะ หลายคนถามผมทำไมผมขายถูกจังเอ้า ถ้าผมขายแพง FC เราพี่น้องเราที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง อะไรมากมายเนี่ยจะได้ใช้รถเหรอนะฮะ ผมจึงไปหาประมูลรถที่ราคาไม่แพงเพื่อมาขายไม่แพงนะครับ 85,000 65,000 เอาดูดิรถอ่ะ โอเคเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าค่อนข้างที่จะถูก <laughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับกดติดตามนะกดติดตามนะกดติดตามนะบอกพี่น้องเราบอกญาติเรากดติดตามนะ อยากรู้เรื่องอะไรมีปัญหาอะไรโทรมาคุยกันเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมดูให้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ
ขอบคุณครับ